ฝนตกหนักเลยตอนนี้อ่ะ โอ้โห ไม่ ไม่ ไม่น่าติดกันสาด ไอ้อย่างนี้เลยอ่ะไม่ทันทีเนี่ยมันดังมันเสียงดังอ่ะ ดังเกินไปโอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย โอ้โหวันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะ ยี่สิบสาม ทำนานออกโอ้ว่าจะไปฉลองสักหน่อยที่ไหนได้ ออกบ้านไม่ได้ ก็ต้องอยู่ในบ้านนี่แหละไม่รู้ออกมาได้ไง ไม่รู้ทำไงออกบ้านไม่ได้ฝนตกหนักมากเลย ต้องอยู่ ทนอยู่ เนี่ยดูสิน่ะโอ้โห ทำไง โอ้สาดเข้ามาตรงนี้ด้วย เสียงเมทัลชีทก็ดังดังนะ เออดูเดินขึ้นชั้นบนดีแล้วก็ปิดหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนี่นะไม่อยากขึ้น โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูโฮมสเตย์ทางนู้นด้วย ดูโฮมสเตย์นะ ตกจริงตกจัง ไม่ได้ขึ้นชั้นบน ก็ไม่ต้องขึ้นเพราะว่าเราก็ โอ้โหทำไมหน้าดำดำเลย หน้าดำดี อ๋อหน้าดำดี โอ้โหฝนตกนะ แต่ถ้าถ้าเรามาอยู่ในห้องอาหารเนี่ย ไม่ค่อยมีเสียงดังเพราะว่าอะไรอ่ะ มันไม่ติดกันสาดไม่ทันทีนะนี่ว่าจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้อง เราไม่ชอบไม่ทันทีหรอกแต่ที่เอาเพราะว่าอะไรมันไม่ต้องใส่เสามันลอยได้แต่ว่ามันเสียก็เป็นอย่างนี้แหละโอ้โห ดังมากเลย เอาห้องนี้ปิดหน้าต่างหมดไม่ค่อยจะดี เปิดทีวีก็ไม่ได้นะมันเสียงดังอ่ะ ลองเปิดดู ฝนที่ลงมาเทลงมา วันวันวันแห่งการฝนตกเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ก็ตกหนักมากเลยนะเพราะเมื่อคืนนี้ แล้วก็เช้ามานี่ก็ตกอีก <laughs> เสียบทีวีแล้วจะดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ คลื่นจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ ออกไปไหนไม่ได้นี่สิ เดือดร้อนเหลือเกิน กี่นาทีแล้ว ฝนที่ลงมาที่ลงมา สูงงสูงงอะไร อ๋อ ไปไหนไม่ได้ ใช่ไม่เป็นไรดูทีวีดูข่าวน้ำท่วมก็แล้วกัน โอเค ข่าวน้ำท่วม ช่องอะไรก็ไม่รู้ก็ดูหมด ติดช่องไหนก็ช่องนั้นนี่มันยังไม่มารอสัญญาณ รอสัญญาณ แสนเพลินใจ ได้มาถึงถิ่นป่าซาง สมดังคำอ้าง ป่าซางเหมือนเมืองสวรรค์ ที่เดินแดน แล้วมันก็ร้องเพลงเกี่ยวกับฝนสิ Rhythm of the Rain เนี่ยนะ Listen to the rhythm of the falling rain telling me just what I feeling happy ที่มากวาดบ้านเอาไม้กวาดเอาไปเก็บเลย หน้าดำ มันไม่มีแดด ถอดแว่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่ตอนดูทีวีก่อน ร้องเพลงลมดีไหม ลมก็ไม่ได้ต้องร้องเพลงฝนเอาฝนอะไรอีกอะ ฝน Rhythm of the Rain ก็ร้องได้ไม่จบหรอก Listen to the falling rain, listen to the rain Rain อะไรก็ได้ <laughs> ขอ ขอให้ rain สักอย่างเถอะ